แล้ว Go.
ฉันไม่แปลกใจเลยนะ ว่าทำไมเขาถึงสนใจเธอ เพราะดูจากการวางตัวของเธอแล้วนะ ผู้ชายที่ไหนเขาอยากเข้าหาทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ใช่เพราะเธอมันดีนะ เธอมันง่าย แก
คัด โอเค
<laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งบทบาทที่จูนได้รับค่ะ แต่ชีวิตจริงเนี่ยจูนไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ อยู่ที่นี่นะคะได้ทั้งเรียนรู้และทดลองหลาย ๆ บทบาทเลยค่ะ และทุกการเรียนรู้นะคะ เป็นประสบการณ์ยิ่งใหญ่ในชีวิตจูนค่ะ